สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการคิดเพื่อชาติ ในด้านความมั่นคง ในชุดรายการพลิกฟื้นประเทศไทย นะซึ่งก็มีดร.รุ่งเรืองลิ้มชูปฏิภาณนะฮะเข้ามาร่วมในการคุยในวันนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์
ครับอาจารย์ครับเราได้คุยถึงเรื่องต่างๆเกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยนะครับเรื่องธรรมาธิปไตยมานะครับแล้วก็เรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบนะครับในวันนี้นะครับผมคิดว่าผมจะตั้งประเด็นอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ประเทศไทยเนี่ยแน่นอนฮะต้องเข้าสู่ ในการปฏิรูปประเทศนะซึ่งจะหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะฮะก็อยากจะตั้งประเด็นว่าการปฏิรูปอย่างเป็นธรรมาธิปไตยเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันควรจะทำเป็นอย่างไร
คืออันนี้นะตอนนี้เรื่องปฏิรูปนี่ถือได้ว่าเป็นกระแสเลยนะ
ครับ
แล้วผมเห็นว่าเรากำลังจะหลงประเด็นเหมือนประชาธิปไตยอีกแล้วอะนะสมัยหนึ่งเราก็นึกว่ามีประชาธิปไตยแล้วโอเคประชาชนอยู่รอดจะเจริญ
ครับ ครับ
นะฮะนะเพราะเราได้คนดีมาแล้วเพราะประชาชนอุตส่าห์เลือกคนดีมา
ครับ
นะฮะตอนนี้จะเหมือนกันอีกนะฮะเราก็มีความคิดที่ว่าอ๋อต้องปฏิรูปแล้วบ้านเมืองจะเจริญแล้วล่ะ
ครับ
นะ โทษ ทั้งประชาธิปไตยทั้งปฏิรูปมันจะกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว นะฮะแล้วเราก็จะหลงประเด็นกัน
ครับ
นะผมอยากให้เราช่วยลองกลับไปคิดอีกนิดนึงนะฮะว่า คือปฏิรูปเนี่ยเราพอจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยแต่ถ้าเราแย่มากๆนะถ้า ไม่แย่เกินไปเราก็ค่อยๆพัฒนา
ครับ
แต่ถ้าเราแย่มากปุ๊บเราต้องเปลี่ยนอย่างรวดเร็วก็เลยกลายเป็นปฏิรูป
ครับ
นะฮะนะแล้วปฏิรูปเนี่ยเมืองไทยเราทำมาเยอะเลยนะฮะไม่ใช่ว่าไม่เคยทำนะฮะแต่ล้มเหลวทั้งนั้นเลย
ครับ
นะผมขอยกตัวอย่างเราปฏิรูประบอบราชการ นะทำมาเกือบ10 ปีเป็นไงฮะเปลี่ยนจากข้าพระราชากลายเป็นข้านักการเมืองแบบสมบูรณ์แบบจะเอาไหมฮะไอ้ปฏิรูปแบบนี้เอาไหมนะ เราปฏิรูประบอบ การศึกษา
ครับ
เราก็ใช้งบประมาณมหาศาลเลยนะฮะ จากแต่ก่อนบอกว่างบประมาณขาดแคลนเงินเดือนครูน้อยเราก็แก้ไขหมด
ครับ
นะฮะบอกว่า ระบบการศึกษาถูกแทรกแซงจากนักการเมืองก็อุตส่าห์แยกออกเป็น 4-5 แท่งเป็นอิสระ
ครับ
นะฮะนะ แยกออกจากกระทรวงศึกษานะฮะมีคณะกรรมการอะไรที่พูดถึงแล้วปรากฏว่าผลเป็นไงนะฮะแต่ละอันตั้งแต่สปท.ลงมาเด็กป.6 ก็พูดเขียนไม่ได้เอากันเข้าไปอีกนะฮะนะเด็กโตก็แพ้อังกฤษคณิตวิทย์ตกอยู่ท้ายของโลกนะฮะ
ครับ
จบมาเสร็จก็ยังมีปัญหาหางานไม่ได้อีก
เออ
นะฮะแล้วยิ่งล่าสุด สถาบัน มูลนิธิ ศึกษาไทยนะฮะก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เด็กจบมาจากมหาวิทยาลัยเรียนไม่ตรงสาขาวิชาชีพ
ครับ อ่า
แล้วไม่มีคุณภาพการศึกษาเป็นจำนวนมาก
ครับ
ตอนนี้สะสมอยู่มีอยู่เกือบ 2-3 ล้านคนนี่ไงฮะโทษ
อืม
ไหนเราว่าปฏิรูป
ยิ่งปฏิรูปยิ่งแย่
ยิ่งปฏิรูปยิ่งแย่นะฮะเราก็มีอีกปฏิรูปวิจัยพัฒนานะฮะเราก็เคยคุยมาแล้วให้เห็นนะฮะว่า
ครับ อืม
โทษมีปัญหาจริงๆนะฮะเรื่องการรวบรวมตัวเลขงบประมาณการวิจัย
ครับ ครับ
นะฮะที่ไม่ได้สะท้อนตัวเลขที่เป็นจริง
ครับ
แล้วจริงๆใช้เงินเยอะ
ครับ
และผลงานน้อย
อืม
นะฮะปฏิรูปไปปฏิรูปมาก็ไม่มีคุณภาพอีกเหมือนเดิม
ครับ
นะฮะเราปฏิรูปรัฐวิสาหกิจ ก็เลยแปรรูปตกลงเป็นไงของที่เคยเป็นของรัฐทำกำไรอยู่ๆก็กลายเป็นผลประกอบการเงินของเอกชนที่กำไร
อ่า อ่า
นะฮะปีหนึ่งเป็นแสนล้าน
อ่า
ซึ่งความจริงเงินเหล่านั้นควรจะเป็นเงินแผ่นดินก็มันเคยเป็นรัฐวิสาหกิจเคยเป็นหน่วยงานของรัฐมาก่อนน่ะ
อ่า ครับ อ่า
แทนที่เราจะได้ 100% เอ๊ะต้องแบ่งให้คนนู้นคนนี้ซึ่งก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ครับ อ่า
นะนี่ไงฮะคือปฏิรูปไม่ใช่เรื่องใหม่ในสังคมไทยเราทำมาเยอะแยะเลย
อืม ทำมาแล้ว
ทำมาแล้วแล้วคุณจะมั่นใจได้ยังไงไอ้ที่จะทำเนี่ย โทษ มันจะไม่มีปัญหาเหมือนเดิมในเมื่อของเดิมพิสูจน์มาแล้ว
อาจารย์ไม่มี
แล้วของอันใหม่ที่จะทำเนี่ยก็คนเดิมๆอีกเหมือนกัน
เออ อาจารย์ไม่มีตัวอย่างดีๆเลยหรือว่าปฏิรูปแล้วประสบผลสำเร็จอาจารย์ ลองคิดดูว่ามีบ้างไหม
ที่จริงผมก็เกี่ยวข้องอยู่ในวงการนี้มาต้องหลายสิบปีนะฮะในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายเนี่ยนะคือหลักการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นหลักการที่ถูกต้อง
ครับ ครับ
แต่พอถูกเอาไปใช้เนี่ยโทษมันถูกเอาไปบิดเบือน
อืม
นะฮะแล้วก็สร้างกลไกในการหาผลประโยชน์
อืม
คือโทษ มีอยู่คนกลุ่มประเภทหนึ่งอะฮะหน้าที่ก็คือคอยหาผลประโยชน์อย่างเดียวนะผมก็ไม่รู้ว่าคนพวกนี้เกิดมาทำไมนะฮะ
อ่าเออ
พวกนี้บอกนะฮะถ้ามาบริหารประเทศก็ดูที่งบประมาณแผ่นดิน
อืม
ดูที่ทรัพยากรของชาติ
ครับ
นะฮะดูซิจะตักตวงหาไปได้เท่าไหร่
อืม
แล้วก็ใช้กลไกปฏิรูปเหล่านี้เนี่ยนะฮะหาผลประโยชน์
อืม ครับ
นะซึ่งอันนี้ก็ต้องโทษทุกวิชาการนะฮะโทษทั้งนักการเมืองนักวิชาการนักการศึกษาข้าราชการด้วย
อืม อืม
นะฮะในท้ายที่สุดทุกคนก็อยากจะหาผลประโยชน์ของตัวเอง
ครับ
นะฮะก็เลยเกิดข้ออ้าง ว่าจะปฏิรูป
อืม
นะฮะทำให้เกิดความชอบธรรม
อาจารย์น่าจะมีประสบการณ์นะว่า ในหน่วยราชการเนี่ยนะฮะก็มีการปฏิรูปก็มีบอร์ดต่างๆมีคณะกรรมการที่มาบริหารมาดูแลอะไรเงี้ยนะ มันก็เป็นการปฏิรูปขึ้นมาไม่ใช่หรือครับ
คืออันนั้นคือส่วนของการปฏิรูประบบราชการ
ครับ
นะฮะคือจากสมัยหนึ่งนะฮะในการบริหารราชการแผ่นดินนะ
ครับ
เราจะมีผู้บังคับบัญชาโดยตรงนะฮะสายบังคับบัญชา
ครับ
ใครผิดโทษก็สามารถสืบสาวได้ ก็เปลี่ยนใหม่กลายเป็นคณะกรรมการบริหาร
ครับ
พอเป็นคณะกรรมการบริหารปัญหามันเลยเกิดขึ้นอย่างนี้ไงพอมีความผิดปุ๊บมันเป็นคณะไงฮะ
อืม
มันเลยโทษ
ว่าไม่เป็นไร
ไม่มีใครผิดประมาณนั้นนะ
ครับ ครับ
ในหลักก็มีฮะบอกว่าผลิตผิดถ้าผิดก็ไปเฉลี่ยกันนะฮะแต่คล้ายๆกับว่าเนี่ยมันเป็นการอะไรฮะโยนความรับผิดชอบ
อ่า
จากในระบบราชการเดิมที่มีสายบังคับบัญชา
ครับ
เปลี่ยนไปเป็นคณะกรรมการบริหารแล้วจากข้อเท็จจริงนะฮะ ปรากฏว่ากรรมการในคณะกรรมการบริหารต่างๆของหน่วยงานภาครัฐทั้งหมดมากกว่าครึ่งก็มาจาก
นักการเมือง
ฝ่ายการเมืองอีก
อ่า
นะฮะโทษที่จริงไม่มากกว่าครึ่งอ่ะเกือบทั้งหมดเลยอ่ะ
ครับ
นะฮะมีทั้งตัวจริงตัวปลอมเอามานะฮะนะคือโดยอำนาจก็กลายเป็นอำนาจของการเมือง
ครับ อืม
ก็กลายเป็นว่าการเมืองมาแทรกแซงการทำงานของส่วนราชการ
อืม
ก็โดยการเอาคนของตัวเอง เข้ามาอยู่ในคณะกรรมการบริหาร แล้วส่วนใหญ่คณะกรรมการบริหารเหล่านี้ก็โทษแต่งตั้งโดยครม.อีกก็คือนักการเมืองอีก
อืม
ก็นี่ไงฮะเปลี่ยนจากความรับผิดชอบของส่วนราชการ กลายเป็นอยู่ใต้อำนาจของตัวแทนนักการเมือง
ครับ
นะฮะนักการเมืองก็จะไปหานักวิชาการประเภทเพื่อประโยชน์นักการเมืองมานะฮะแล้วก็เอามาปะปนอยู่กับคณะกรรมการเหล่านี้นะฮะหรือไม่ก็เอาข้าราชการที่พรรคพวกนะฮะมาแต่ทั้งหมดก็คือตั้งโดย
อืม ครับ
นักการเมือง
อืม
นะอันนี้เราถึงเรียกกันว่าเป็นข้าราชการการเมือง
ครับ
นะฮะแล้วก็มาในรูปของคณะกรรมการบริหารดูก็ชอบธรรม
อืม
แต่นี่ไงฮะเปลี่ยนจากข้าพระราชากลายเป็นข้านักการเมืองสมบูรณ์แบบ
ครับ
ก็ใช้กลไกกรรมการบริหารเหล่านี้ไง
ครับ
คือนี่ฮะคือความเจ้าเล่ห์ในการดำเนินการ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นพอทำไปเสร็จเดี๋ยวนี้ระบบบริหารราชการแผ่นดินก็เลยถูกอิทธิพลการเมืองอย่างสมบูรณ์แบบ
อืม
นะฮะเนี่ยโดยผ่านกลไกอัน ที่พัฒนากันขึ้นมาในกลไกการปฏิรูปที่เกิดขึ้นนะฮะนี่คือจุดล้มเหลวอันหนึ่งในการปฏิรูประบบราชการเรา นะฮะ
ฟังดูแล้วคล้ายว่ามันเกิดขึ้นจากคนทั้งนั้นเลยความประพฤติของคนทั้งนั้นเลย
คือผมเรียนอย่างนี้ฮะ
นะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยต้องการมาจ้องที่งบประมาณแผ่นดินอย่างเดียวไม่ได้ที่อื่นเลย
ครับ ครับ
พวกนี้นะฮะโทษไม่เคยสนใจฮะว่าองค์กรจะทำอะไรได้ดีมากน้อย
อืม ครับ
สนใจอย่างเดียวว่างบปีนี้ได้เท่าไหร่ใครได้ไปจะเอาพวกใครมาเกี่ยวข้องนะฮะ
ครับ ครับ
นี่คือข้อเท็จจริงนะฮะ แต่ใช้กลไกการปฏิรูป
อืม
มาไงนะฮะนะอันนี้ก็เลยถือได้ว่าเกือบจะเรียกว่าร้างระบบเลยนะก็เราถึงได้คอร์รัปชันกันเยอะอย่างนี้ไง
ฮะ
แล้วยิ่งเราเคยคุยจากคราวที่แล้วระบบคอร์รัปชันก็ยิ่งไม่เข้มแข็งอีกนะฮะ
ฮะ
ก็ พอเป็นนักการเมืองมีอิทธิพลพอได้เงินได้ผลประโยชน์พวกนี้ถึงเอาไปสร้างฐานอำนาจได้ไง
อืม
คือให้เห็นฮะว่าคือปัญหาของประเทศไทยเนี่ยโอ้โหมันถูก สร้างกันมาอย่างเป็
เป็นระบบอะ
นระบบผมไม่อยากใช้คำว่าระบบนะเป็นคำที่ดีเกินไปอะนะฮะนะเป็นองค์กรของความชั่วร้ายขึ้นมานะฮะแล้วก็กินเข้าไปในทุกส่วนราชการ
อืม
นะฮะแล้วในสังคม
ครับ
นะฮะแล้วก็ทำร้ายอย่างที่เรียนนะฮะทั้งระบบราชการทั้งการศึกษาทั้งการวิจัยพัฒนาค้นคว้านะฮะทั้งอุตสาหกรรมทั้งการเกษตร
อืม
เนี่ยฮะ มันทำร้ายประเทศจนเกือบจะไม่เหลืออะไรเลยนะฮะโทษผมถึงเรียนไงว่าเลยต้องกลับมาบอกว่าประชาชนเราต้องตื่นรู้ข้อเท็จจริงเหล่านี้นะ
อืม
ถ้าเรายังมัวแต่หลงฟังคารมพวกเขาเนี่ยนะฮะ
เออ
แล้วก็ยังจะปฏิรูปอีกเนี่ยนะ
เออ
โทษ เป็นธรรมหรือเปล่าไหนฮะธรรมที่เราจะพูดถึง
ครับ
นะฮะ
ก็ฟังดูแล้วนะฮะว่าที่ผ่านมาเนี่ยปฏิรูปไม่มีอะไรที่ประสบผลสำเร็จเลยนะเนื่องจากว่า เจตนาในการปฏิรูปคือเพื่อผลประโยชน์ของตนเองกับพรรคพวกอย่างนั้นไหมครับ
ถูกครับ ผมเลยสงสัยไงแล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่าปฏิรูปครั้งต่อไปของเรา <laughs> จะไม่มีปัญหาแบบเดิมในเมื่อโทษกลุ่มคนเดิมๆซึ่งเป็นนักวิชาการนะก็ยังคงอยู่นะครับ
ฮะ ครับ ครับ
คนเหล่านั้นนะคือคนที่ มีส่วนร่วมในการปฏิรูปต่างๆของประเทศเราตลอด 20 ปีที่ผ่านมานะฮะแล้วคนเหล่านั้นก็ยังอยู่ในสังคมแล้วก็มีหน้ามีตามีอำนาจมีชื่อเสียง
ฮะ
นะฮะแฝงอยู่ในบริบทต่างๆกัน
เออ
นะฮะแล้วเราก็ต้องมาเวรกรรมเจอกับไอ้คนเหล่านี้อีกนะครับอันนี้ถึงได้ให้เห็นฮะเราต้องอยากให้มีสติเตือนใจหน่อยนะฮะว่า
ครับ
ยังไงเราอยากจะปฏิรูป แต่อย่าไปถือว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะผมถึงเรียนไงแม้กระทั่งประเด็นบอกว่าปฏิรูปแล้วเลือกตั้งหรือเลือกตั้งแล้วปฏิรูปหรือเลือกตั้งไปปฏิรูปไปมันไม่ใช่สาระ
ฮะ เออ
มันไม่ควรจะเป็นเงื่อนไขอะไรเลยอะโทษ
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะปฏิรูปถ้าเราอยากได้ระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ฮะที่เป็นธรรมาภิบาล
ฮะ ครับ
ก็ต้องปฏิรูปที่ประชาชน การปฏิรูปประชาชนใช้เวลา
ฮะ
นะฮะเราทำมาเกือบ80 ปียังไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
นะฮะ เราต้องเข้าใจความจริงเหล่านี้
ครับ
นะฮะไม่ใช่ฝันลมๆแล้งๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ความสมบูรณ์ เราต้องไปพัฒนาที่ประชาชนซึ่งต้องใช้เวลา
อืม
แล้วมันก็จะไปเกี่ยวข้องทั้งระบบบริหารราชการเพราะว่าเป็นการ บริหารจัดการของทั้งประเทศ
ครับ
นะฮะเราไปเกี่ยวข้องกับระบบการศึกษาซึ่งต้องการให้ความรู้ประชาชน
อืม
นะฮะแล้วเราก็พูดถึงการปราบปรามทุจริตที่ว่าระหว่างดำเนินการก็ต้องจับด้วยนะฮะจะได้คนไม่กล้า
ฮะ ครับ
นี่ไงฮะมันไม่ใช่บอกว่าจะทำกันช่วงข้ามช่วงคืนหรือเขียนออกมาเป็นข้อร้องเรียนอะไรออกมาแล้วดูแล้วโทษ สงสารประเทศไทยครับ
มันต้องมองแบบองค์รวมเลยทั้งหมดนะฮะใช่ไหมครับ
จริงครับคือนะก็ศาสนาพุทธสอนให้เป็นอย่างนั้นนะฮะนะ
ฮะ ไม่ใช่ว่าเราแยกออกมาแล้วสิ่งทีละอันทำทีละอันมันมีความสัมพันธ์กันหมดแบบที่อาจารย์ได้กล่าวไว้นะตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับอาจารย์ครับว่าการปฏิรูปของเราเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าจะใช้ธรรมาธิปไตยเนี่ยอาจารย์จะใช้อย่างไรนะครับ
ถูกนะครับ หลักง่ายๆเลยนะ ตรงนี้เลยนะคือหลักง่ายๆเลยคือว่า
เอาตัวได้ครับครับ
โทษ ศาสนาพุทธเราพูดชัดเจนนะอริยสัจสี่ตราบใดถ้าคุณยึดหลักนี้นะโทษคุณไปสู่ความเจริญแน่ๆนี่เป็น พระดำรัสของพระพุทธองค์
ครับ
นะครับนะฮะ ถึงได้เรียนนะว่าจะทำเรื่องอะไรจะปฏิรูปเรื่องอะไรนะฮะ
ฮะ
เอาข้อเท็จจริงมาวางกันให้หมดก่อนเอาข้อมูลมาวางกันไม่ใช่ว่าผมอยากได้อันนู้นอันนี้ต้องยกเว้นอันนี้อันนี้ผมต้องได้สิทธิ์ในการได้ผลประโยชน์
ครับ ครับ
ผมไม่เคยเห็นปฏิรูปมาบอกว่าผมจะขอทำงานมากขึ้น ผมจะขอเงินเดือนน้อยลงคือทุกคนมีแต่มาเรียกร้องอ่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าปฏิรูปได้ยังไงคุณยังไม่ดู
ใครอยาก ได้อะไรก็มาเรียกร้องเอา
ก็นี่ไงประชานิยมไง
เออ
เห็นไหมฮะโทษมันเป็นแค่เรียกคนมาแต่ละกลุ่มแต่ละพรรคพวกแต่ละวงการแล้วมาดูซิพวกคุณจะเอาอะไร
อ่า
พวกนี้ก็ขอนู่นขอนี่จะเอาอย่างงู้นจะเอาอย่างนี้ แล้ว <laughs> มันจะประสบความเจริญได้อย่างไรนะฮะนะถึงได้เรียนก็ต้องกลับมาสู่พื้นฐานนะฮะเรื่องอริยสัจสี่
ครับ ครับ
เราต้องเอาข้อมูลข้อเท็จจริงปัญหาตัวเลขนะฮะมาเปิดเผยมาอธิบายให้ประชาชนมารับรู้
อ่า
ว่าข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้
อ่า
นะฮะนะนี่ไงทุกให้รู้ไงฮะในอริยสัจสี่
ครับ ฮะ
นะครับ
ครับก็อาจารย์ต่อได้อยู่
นะฮะได้นะถ้างั้นพอจากทุกข์ให้รู้ที่เราพูดกันหลักง่ายๆเลยอันที่สองก็คือ
ครับครับ ครับ
สมุทัยให้ละ
ครับ
เราอยากแก้ปัญหาคอร์รัปชันเราต้องไปดูว่าคอร์รัปชันมันมาจากอะไร
ครับ ครับ
ตรงไหนเป็นแหล่งที่เขาไปคอร์รัปชันกัน
ครับ
ใครบ้างที่เกี่ยวข้องในการคอร์รัปชัน
ครับ อาจารย์เดี๋ยวเราก็ต่ออีกทีหนึ่งตอนนี้แวะ
นะฮะ อ๋อครับผม
หยุดชั่วคราว
ได้ ครับผม
ประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอด ยิ่งเรามียิ่งแบ่งก็ยิ่งมาก เส้นทางเดิมจะมีค่าเมื่อเราเดินไปด้วยกัน เพราะการแบ่งปันคือพลังเพื่ออนาคต 45 ปีกฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
ครับอาจารย์กลับมาเอาต่อเลยครับ
ครับนะเรา คือให้เห็นนะว่าพอทุกเรารู้
ครับ
เอาข้อเท็จจริงมาวางกันทั้งหมด
ครับ
นะครับ นะ แล้วถ้ากลัว ว่าใครจะบิดเบือนโทษก็เอาข้อมูลที่น่าเชื่อถือ นะฮะเราก็เปิดเผยกับทุกคน นะฮะ เสร็จแล้วเรามาดูซิว่าไอ้ปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยนะฮะมันมีเหตุปัจจัยอย่างไร
อืม
นะฮะถึงได้เรียนไงยกตัวอย่างว่าอย่างกรณีทุจริตคอร์รัปชันเราไม่ได้บอกว่าอยากปราบปรามก็คือจบ ที่ปลายเหตุ
อืม
ก็ต้องไปสืบสาวดูซิว่า ไอ้เกิดทุจริตมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ครับ
ก็เห็นชัดเจนเลยอยู่ที่งบประมาณแผ่นดิน
ครับ
นะฮะใครบ้างอะที่เกี่ยวข้อง
อืม
นะฮะเราก็เห็นคนที่เกี่ยวข้องและขบวนการมันเป็นอย่างไร
อืม
นะฮะแล้วอันไหนถ้ามีเอกสารมีเรื่องร้องเรียนนะฮะหรือข้าราชการที่ถูกนักการเมืองกลั่นแกล้งไอ้นี่มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะไปหาข้อมูลหาอะไรได้นะฮะ
อืม ครับ อืม
พอได้มาเสร็จท่านก็สมุทัยท่านก็รู้เลยสาวไปถึงต้นเหตุได้
ครับ
นะฮะหรืออย่างกรณีถ้าเป็นการศึกษานะฮะก็ไปดูทั้งวงจรระบบการเรียนรู้ของเด็กเลยนะฮะว่าเกี่ยวข้องกันยังไงตั้งแต่เด็กเล็กไปถึงเด็กโต
อืม อืม
นะฮะ เงินต่างๆเอ๊ะทำไมกู้กยศก็ไม่ใช้คืนนะฮะพอไปดูสมุทัยก็จะรู้เลยอ๋อมันก็จะมีโรงเรียนที่มาหาผลประโยชน์กัน
ครับ
นะฮะแล้วเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากเลยโรงเรียนเอกชนกับได้กยศมากกว่าโรงเรียนของรัฐ
ครับ
ซึ่งโรงเรียนของรัฐทุกคนก็รู้มีคุณภาพสูงกว่า
ครับ
เหตุผลก็ง่ายๆครับเพราะมีนักการเมืองที่มีอิทธิพลในมหาวิทยาลัยเอกชนเหล่านั้นนะฮะก็ให้เห็นว่าไอ้หน่วยงานเหล่านี้ก็แปลว่าโทษ
อืมอืม
เอื้อผลประโยชน์กันเลย
ครับ
ก็ทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมล่ะ
ครับ
ก็ไปแก้ตรวจสอบคนเหล่านี้นะฮะการจัดสรรเงินเหล่านี้ไปอยู่ที่ไหนไอ้โรงเรียนเหล่านี้สอนเสร็จเด็กจบไปทำงานหรือเปล่าถ้าจบไปแล้วไม่ไปทำงานนะฮะหรือไม่มีความรู้หรือความรู้น้อยรายได้น้อย
อืม ครับ
มันก็ไม่พอที่จะมาคืนกยศ นะมันชัดเจนอยู่แล้วทำไมแค่นี้คิดไม่ออกจริงๆเหรอนักวิชาการไทยเนี่ยนะก็ไปสืบสาวหาเหตุว่าสมุทัยเนี่ยแต่ละเรื่องแต่ละปัญหา
อ่า อ่า
คุณภาพตกไม่ดีไปดูซิการสอนเป็นยังไงเดี๋ยวนี้มี e-learning มีแท็บเล็ตก็แจกไปแล้วนะฮะแก้ให้มันครบวงจรนะฮะทุกคนก็พูดอยู่เรื่อย
ครับ อ่า
นะฮะแต่ไม่ทำกันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังเพราะว่าพอไปพูดเสร็จเพื่อให้เป็นกระแสเป็นข้ออ้างในการจัดหางบประมาณ
อืม
พองบประมาณทำไปทำมาปุ๊บมันก็ ผุบผุบโผล่ไปไหนก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็หายไปอีกทีมาอีกทีก็มาของงบประมาณใหม่
อืม
นะโทษ ก็ไปหาสมุทัยเหล่านี้สิครับถ้าอยากจะปฏิรูปในแต่ละเรื่องนะฮะหรือเราพูดเรื่องปฏิรูปการวิจัยเอาเขาก็บอกว่างบวิจัยน้อยเอาไปดูซิ
ครับ อืม
ตัวเลขน้อยจริงหรือเปล่าไปรวมการวิจัยทางตรงและทางอ้อมด้วยทั่วโลกเขารวมกันทำไมประเทศไทยไม่รวม
อืม อืม ครับ
นะพอไปรวมเสร็จก็จะเห็นตัวเลขเยอะเอาตัวเลขเยอะเงินเหล่านี้ไปอยู่ที่ไหน
ครับ
นะฮะแล้วผลงานเป็นอย่างไร
อ่า
นี่ไงฮะให้ไปสาวหาสมุทัย พอคุณไปรู้ถึงต้นเหตุคุณก็แก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้
เนี่ย
นะฮะพอแก้ปัญหาเหล่านี้ได้วิเคราะห์เหล่านี้ได้ทั้งหมดโทษ คุณต้องการพัฒนาให้ประเทศเจริญให้ประชาชนกินดีอยู่ดีการศึกษามีหน้าที่อะไรให้ความรู้ประชาชนที่ดีการวิจัยมีประโยชน์อะไรสร้างผลงานนวัตกรรมที่ดีคุณก็กำหนดเป้าหมายเหล่านี้ให้ชัดเจน
ครับ
นะฮะจะปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันโทษ เอาไหมฮะภายใน3ปีทำให้อยู่อันดับ
อืม ครับ
50 คดีที่คุณบอกว่าติดอยู่เป็นหมื่นคดีเนี่ย 8-9 พันคดีทำให้เหลือศูนย์ได้ไหม
ครับ
ภายใน6เดือน
ครับ
ก็พิจารณาเร็วๆแบบที่คุณพิจารณากับอดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยทำด้วยอัตราความเร็วเท่านี้รับรองเลยฮะ
ครับ อ่า
10,000 คดีหมดภายใน6เดือน
ครับ
นะฮะเพราะงั้นพอคุณได้ทั้งหมดปุ๊บนะฮะนิโรธนะฮะคุณก็ได้นะฮะเป็นเป้าคุณต้องการให้ประเทศชาติเจริญ
อ่า ครับ
มรรควิธีเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ
อ่า
มีศึกษาวิจัยทุกสาขาทุกอะไรเต็มไปหมด
ครับ
แต่ปัญหาประเทศไทยที่ติดเนี่ยคือพอมีแผนเนี่ยฮะโทษพอทำมันไม่ทำจริง
อืม
โทษเหมือนบอกว่าปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันทุกคนพูดบรรยายได้10วัน10 คืน
ครับ ครับ
นะแต่เมื่อไม่ทำจริง คนก็ยังหาผลประโยชน์ต่อ
ครับ ครับ
นะฮะนะมันเลยไม่ได้แก้ได้สักทีครับผม
อาจารย์นะผมเอาอย่างนี้นะคืออาจารย์ก็ได้พูดมาถึงหลักของ อริยสัจสี่ใช้หลักอริยสัจสี่มาแก้ไขปัญหา นะตอนนี้ แบบผู้บริหารประเทศณปัจจุบันเนี่ยนะถ้าเกิดมีความคิดว่าจะปฏิรูปจริงๆแล้ว อาจารย์มีข้อเสนอแนะยังไงฮะ ว่า ไอ้รูปแบบที่จะมาปฏิรูปเนี่ยมันควรจะมีใครบ้างมีใครเข้ามาร่วมหรือจะทำดำเนินการยังไง นะและแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะแบบเมื่อกี้อาจารย์ก็อธิบายไปนะฮะแต่ก็อยากเห็นว่าไอ้กลไกในการขับเคลื่อนเนี่ยในกลไกที่มันทำให้สำเร็จเนี่ยนะฮะ ให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยอาจารย์ว่ามันเป็นไง
เอาแบบง่ายๆเลยนะเพราะปฏิรูปเนี่ยทำได้เกือบ
ครับครับ
40-60 กว่าเรื่อง
ครับ
นะฮะทุกเรื่อง งั้นวิธีที่จะบริหารประเทศให้ประสบความสำเร็จเนี่ยฮะโทษต้องรู้เลยฮะว่าตัวหลักอยู่ตรงไหน
ครับ
นะฮะ แล้วที่จริงเนี่ยเรามีคณะกรรมการปฏิรูปนะฮะโดยที่มีอดีตท่านนายกอนันต์เป็นประธานนะ
อืม
ฮะในนั้นก็มีบอกไว้ชัดเจนเลยนะมีกี่เรื่องและให้ทำเรื่องอะไร
เออ
โทษไม่ต้องไปนั่งคิดอะไรใหม่เอาเล่มพวกนั้นมาพลิกดู
ครับ
แต่อาจจะไม่ทำทุกข้อเพราะทำไม่ได้ทั้งหมด
ครับ
นะฮะก็ช่วยพิจารณาเลือกข้อที่มี ความเร่งด่วนสำคัญมากเป็นพิเศษนะฮะนะแล้ววิธีคิดเนี่ยผมอยากขอแนะนำวิธีที่โทษตอนสมัยร.5
ฮะ ครับ
พระองค์ท่านพัฒนาประเทศ
ครับ
คือท่านสามารถเปลี่ยนประเทศอย่างรวดเร็วได้เนี่ย
ครับ
ท่านต้องมีวิธีคิดที่ถูกต้องนะ
ครับ
แล้วฉลาด
ครับ
คือท่านถึงได้เปลี่ยนแปลงที่ ระบบราชการไง
ครับ
เพราะระบบราชการเนี่ยเป็นวิธีที่เข้าถึงประชาชน
ฮะ
ในระดับรากหญ้าเลย
ครับ
นะฮะ ต้องทำให้ระบบราชการมีประสิทธิภาพ
ฮะ
นะโทษไอ้ที่เราปฏิรูปก็ผิดพลาดนะโทษกลับมาใหม่สร้างจิตสำนึกของข้าราชการที่ถูกต้องนะฮะเพราะยังไงก็จะเป็นข้าพระราชาอยู่ยังทำงานให้พระเจ้าอยู่หัวอยู่
ครับ
นะฮะผมเชื่อว่าข้าราชการที่ดีมีอยู่เยอะครับ
อืมอืม
นะฮะพอจากระบบราชการซึ่งสามารถเข้าไปถึงประชาชนทั้งหมด
ครับ
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือระบบการศึกษา นั่นคือทำไมร.5 พอท่านจะพัฒนาประเทศท่านถึงตั้งโรงเรียนก่อนไงพัฒนาให้มีโรงเรียนแล้วตอนนั้นโรงเรียนก็ยังมีไม่มากท่านเลยอาศัยวัด
ฮะ ครับ ครับ
ก็เลยเกิดการร่วมมือระหว่างวัดโรงเรียนเนี่ยให้เห็นครับว่าโทษท่านคิดอย่างรอบคอบนะโทษเอาวิธีโบราณเนี่ยฮะประเทศยังเจริญได้
ครับ เออ
นะฮะ นะพอมีการศึกษาดีปุ๊บเอาละฮะนะเราก็มาแก้ไขเรื่องประชาชนได้
ครับ
นะฮะเราก็ให้ความรู้เรื่องการเมืองการปกครองประชาชนก็จะได้เลือกผู้นำชุมชนที่ดี
ครับ
ขณะเดียวกันไอ้พวกปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะโทษต้องทำอย่างเข้มแข็ง
ครับ ครับ
นะฮะ
นะท่านผู้ชมครับ ก็เข้าถึงจุด ที่กำลังจะ <laughs> เข้าได้เข้าเข็มนะครับพอดีก็หมดเวลาลงนะครับ ก็คงคิดว่าคงต่อไป ในตอนต่อไปข้างหน้านะครับในวันนี้นะครับ เราสองคนนะฮะดร.รุ่งเรืองและผมกระหยิ่ม ศานต์ตระกูลขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ